สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
อยากให้คุณตาอวยพรในวันสงกรานต์นะครับผม
ขอให้ลูกหลานมีความสุขเล่นน้ำก็อย่าเล่นแรงจนเกินไป
ครับ
เนาะ และไปไหนก็อย่าใจร้อนเพราะมันเป็นสงกรานต์คิดอะไรไม่ดีก็ทิ้งมันไป
ทิ้งมันไป
เอาอันดีมาไว้เพราะเล่นน้ำก็เล่นแต่พอสมควร
ครับ ครับผม
เนาะ ดูอย่าใจร้อน แล้วขับรถไปไหนก็ต้องระวังอ่ะเนี่ย
ครับ
อุบัติเหตุเยอะหน้านี้
ครับผม
เขาก็กักด่านกักอะไรเต็มไปหมดอ่ะ
ครับ
เราอย่าไปดื่มเหล้าแล้วก็ทำอะไรก็อย่าใจร้อนต้องคิดให้ดีๆอ่ะไอ้ไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไป
อันไหนที่ไม่ดีทิ้งมันไป
อ่าเอาเริ่มต้นใหม่คนเลี้ยงวัวตอนนี้ก็ต้องอดทนหน่อยมันไม่มีหญ้า
ครับผม
แดดมันร้อน
แดดมันร้อนมาก
เราวัวถูกเราอย่าเพิ่งไปท้อ
ครับนี่
วัวถูกถ้าเรามีตังค์ซื้อเพิ่มเยอะๆเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวมันก็ต้องแพง
ผมถามคุณตาก่อนคุณตาอยากขายวัวไหมครับ
ตาขายเรื่อยๆมีคนซื้อก็ขาย
ครับผม
ตาได้ตังค์ก็ซื้อใหม่อีกขายซื้อขายซื้อแหละ
ตอนนี้คุณตามีวัวแม่ท้องกี่ตัวครับ
โอ้สามสิบตัวได้อยู่จะคลอดเนี่ย
สามสิบกว่าตัวนะครับผม การันตีว่าเป็นวัวท้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ท้องใกล้จะคลอดยัวเยียเอาไปสองอาทิตย์ออกก็มีคนก็ว่าอาจจะแพงนิดหนึ่งเพราะสองตัวสี่สิบห้าเนาะ
ครับสองตัว
ตั้ง ตาตั้งตั้งงบไว้สี่สิบห้าเพราะสี่สิบห้านี้มันเท่าก็ได้สองตัวเลยอ่ะออกแน่ๆ
ครับผม อืม
เพราะวัวมันจะท้องแล้วอ่ะ
ซื้อวัวต้องมั่นใจในการรับประกันนะครับผมอ่า
ไม่ใช่จะท้อง มันใกล้จะคลอดแปดเดือนแล้วอ่ะเหลือเยอะมากกว่าเดือนเดียว
ครับผม
อู้จะออกเยอะแยะเลยเนี่ย
แล้ววัวรุ่นสาวๆตาขายด้วยไหมหรือว่าไง
ตอนนี้ขายสาวนี่แหละ
อ๋อ ขายวัวสาวด้วย ท่านใดสนใจก็ลองโทรมาหาคุณตาได้นะครับผม
ก็มาดูเลย
มาดูเลย
แต่ช่วงนี้ มันวัวไม่ได้อยู่ในคอกมันอยู่ข้างนอกมันไม่สวยเหมือนอยู่ในคอกนะ
ครับ
ถ้าอยู่ในคอกสวยมากเลย
คุณตาจะเอาเข้าคอกช่วงไหนมาครับ
ก็ได้อีกเดือนหนึ่งอ่ะ
อีกเดือนหนึ่งนะครับผมอ่า
อืม ตอนนี้ถ้าเลี้ยงวัวเงินแสนอ่ะเพราะมันต้องซื้อกินทุกวันนะ
ครับ
แต่ถึงกินยังไงตอนขายก็ขายได้แสนหนึ่ง
ครับผม
ไอ้วัวเราราคาหมื่นสองหมื่นเนี่ย
ครับ
เราก็เลี้ยงตามมีตามเกิดอย่างนี้แหละ
นี่
กินฟางกินอะไรไป หน้านี้ผอมหน่อยเราก็ยอมวัวมัน ตลาดเราอ่ะคนเลี้ยงวัวเยอะเนาะ
ครับ
วัวไม่ได้ส่งออกอ่ะ
ครับ
แต่ก่อนวัวประเทศลาวเขามาเวียดนามเขามาซื้อจอดรถ มีเท่าไรเขาเอาหมด
ครับ
ตอนนี้เขาไม่เอาก็มันก็ถูกอ่ะ
ครับ
แล้ววัวมันออกปีหนึ่งอะไม่รู้สักกี่ บ้านหนึ่งกี่ตัว
ครับผม
ขนาดตาเองอย่างสามสี่สิบตัวมันก็ไม่ถูกจนเกินไปนะ
ครับ
มันก็พอเลี้ยงได้เดือดร้อนก็หมื่นสองหมื่นก็ขายได้
ครับ
เออ ไอ้สมัยก่อนตัวเราหกเจ็ดพันเรายังขายมาแล้วเนาะตอนนี้เราก็เลี้ยงไป เราก็จะไปหวังอะไรมันมากเราก็อย่าเลี้ยงแต่วัวอย่างเดียวสิ ทำอย่างนู้นมั่งอย่างนี้มั่ง
ครับ
เนี่ยเห็นไหมทุกวันเนี่ย พอว่าแดดร้อนคนก็ไม่ปลูกข้าวโพดเขาปลูกไอ้คนที่เขาปลูกข้าวโพดสับขายอ่ะ
ครับ
สอบตั้งห้าสิบ
ครับผมใช่ครับ
ตอนเนี้ย
อ่า
เออเนี่ยเหมือนอ่ะผมเอามาเนี่ยอันนี้ก็น่าปลูกกินเองนะ
ครับผม
สับให้วัวยังมาแบ่งให้ตาสอบหนึ่งไอ้แดงได้กินเลยเนี่ย
ครับ
<laughs> นี่
พอดีพ่อผมปลูกข้าวโพดนะครับผมก็เลยเอามาแบ่งคุณตานะครับผม
ตาได้จะไถจะจะซื้อเม็ดแล้วเตรียมสายยางตาไล่จะวัวเลย
ต้องบอกว่าคุณตาคนเดียวนะครับผมอ่าทำไม่ทัน
เออ จ้างคนนะเนี่ยมันเล่นตัวเดือนละหมื่นเขาไม่ทำ
อืม โอ้โห
เอ้าตาให้เดือนละหมื่น
ครับ
พอบอกมาเลี้ยงวัวโอ้วัวเยอะไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ยืตาไปเลี้ยงก็ไม่เห็นยากเนาะเอาไปผูกเย็นก็ไล่กลับมันก็ง่าย
อ ม ครับผม อ่า ครับ
ขี่แต่มอไซค์อ้อมๆตอนแรกเราก็ยอมขัดเนี่ยอย่างตาซื้อวัวนะตาก็อ่านเกมแล้วขาดทุนตัวละหมื่นนะ
ครับ
ถ้ามันมาท้องมามันก็ไม่เสียแต่คนที่ซื้อกับตาเนี่ยมันมีจะได้ก็ได้อ่ะ
ครับ
เพราะอย่างสี่หมื่นเนาะ
ครับผม
แม่มันออกลูกมาลูกมันเจ็ดแปดเดือนก็ขายได้แล้วสองหมื่นห้า
ครับ
เนาะแล้วแม่มันก็ท้องอีกแล้ว
ครับผม
ถึงมันจะถูกถ้าเป็นตัวผู้เราก็แลกเอาตัวเมีย
ครับ
เออเราก็ทำอย่างอื่นปลูกผักปลูกอะไรค้าขายไปเราอย่าไปคิดแต่เน้นแต่ก็วัวเหมือนไอ้ที่หลักการเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มมานั้นน่ะ
ครับผม
เห็นไหม
ระบบฟาร์ม
พระเขาเจ๊งก็เจ๊งเลย
อืม
ไอเราไม่ได้ไปทำอย่างนั้นเราเกษตรกรเลี้ยงวัวทำนาไป
ผสมผสานไป
เอา เอาหญ้าในนาตัดมาให้วัวดีก็ตัดทิ้งเนาะ
ครับ
แล้วยามันแพงเห็นไหมคนก็ฮึดมาเลี้ยง
ครับ
เราก็เลี้ยงอย่าให้แต่วัวตายแค่นั้นแหละถ้าตายเนี่ยมันขาดทุน
ครับผม ตาแปลกใจไหมทำไมว่าเวลาวัวแพงคนหาซื้อ เวลาวัวถูกคนไม่ค่อยซื้อ
ก็คนไทยเราอย่างนี้แหละเหมือนเลี้ยงหมูก็เหมือนกัน
อืม ครับ
หมูมันจะมีถูกสองปีแพงหนึ่งปี
ครับผม ครับ
รวยซาเซียแหละเพราะหมูถูกเขาชาวบ้านไม่ซื้อ
อืม ครับผม
เขาเลี้ยงไว้พอเองไปจะซื้อเขาขายหมูแพงไปสองปีเนาะ
ครับ
เอาพอเราเริ่มเลี้ยงจะได้ขายถูกอีกแล้ว
อ่า
เนี่ยมันสู้เขาไม่ได้ตรงเนี้ยมันมีหลานผมอ่ะซื้อมาสิบตัวไอตอนจังหวะหมูแพงแล้วก็ไม่ได้ตั้งแสนหนึ่งอ่ะ
ครับ
อ่ามันได้เท่าตัว
จังหวะเลย
จังหวะเลย
อืม
โลเก้าสิบ
ครับผม
คูณไม่ได้ตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
เออ
ทุกอย่างมันเป็นกลไกใช่ไหมครับตา
ก็อย่างนี้มาตลอด
อืม
ไก่ก็เหมือนกัน
ไก่ก็เหมือนกัน
ไก่ไม่มี <laughs> โลละร้อย
อ่ะถ้าผมถามอย่างนี้ตาแบบตรงๆเลย
อ่า
ตั้งแต่คุณตาเริ่มเลี้ยงสัตว์มาอะไรที่ทำให้ขาดทุนเยอะสุดตา ในการเลี้ยงอ่ะ มีแนวโน้มที่แบบความเสี่ยงเยอะอะ
มันไม่มีนะของตามันไม่ตายอ่ะ
ไม่มีใช่ไหม ของตาไม่ตาย
เออของคนอื่นเลี้ยงมันตายแล้วมันก็ขาดทุนอ่ะ
โอ้โห แป๊บเดียวเองนะครับผม
ครับ
กระสอบหนึ่งจะหมดแล้วนะครับ
มันกินได้
อ่า แหมข้าวโพดสวยมากนะครับผม
ไม่อันนี้เพิ่งจะสับใหม่มันยังไม่เหลือง
ครับผม
เอ๊ะถ้าถ้าสับสับแล้วปิดเขาต้องใส่ไส้ลูก
ครับ
ใส่ไส้แล้วปิดไว้ แล้วก็โอ้มันออกมาหอม
นี่
อันนี้มันไม่ได้ใส่ไส้มันก็กินเลย
อันนี้กินตัวเดียวนี่กระสอบหนึ่งแล้วนะครับผมแป๊บเดียวเอง
สองหนึ่งเลย เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเอาสอบไปไว้ใส่อีกเอาไปเลย
กินเร็วมาก
นี่
อืม
นี่ลูกหมูโตที่บ้านโตยัง
โตแล้วครับผม
ไอ้ยาอ้วนเลี้ยง
เริ่มอ้วนแล้ว
เออ
<laughs>
ตอนนั้นมันกินมันห่วงแต่นมอ่ะ
ครับ
เนี่ยวางวนเนี่ยขับ เออตอนนั้นมันห่วงนมนู่น
อ่า
เนี่ยมันอิ่มแล้ว
ครับ อืม นี่ก็ไม่ต้องเดินหาหญ้าแล้ว ช่วงนี้หญ้าไม่ค่อยมีใช่ไหมตา
ไอ้พวกนั้นมันกินได้
ครับ
ไอ้ไอ้นี่มันไม่วัวเนี่ยมันวัวเจ้าสำอาง
วัวเจ้าสำอางเลือกหญ้าหน่อย
เออมันไม่กินหรอก
ครับ
มันเรื่องอะไรมันจะไปแทะ
อืม
มันเคยตัว
ครับผม
เนี่ย เนี่ยปีนี้ตาก็เอาวัวผูกที่นาเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยดีอ่ะ
ครับผม นี่นี่นี่ครับผม
เดี๋ยวอีกสี่ห้าวันก็ย้ายคอก
ครับ
ย้ายไปเรื่อยๆ
อีกสี่ห้าวันก็คือจะย้ายที่ไปเรื่อย
สี่ห้าวันย้าย อ่าถ้าอยู่อย่างนี้มันต้องโกยเนี่ยเดี๋ยวตาต้องเห็นไหมหนาจน
ๆ ครับผม นาจนครับ
อืมอันนี้แค่เดือนเดียว
อ่า ครับ
เดี๋ยวโกยใส่ตามทุ่งนาได้อันนี้ทำว่านาตาไหมไม่ใช่หรอก
ครับผม
นามาทำเขาให้ทำ
อ่า
แต่ก็จะทำไงเขาก็ไม่ว่าเนี่ยแปลงเนี่ยเขายกให้พระตั้งสิบห้าไร่เนี่ย
โอ้โหข้างหลังนี้ใช่ไหมครับตา
เจ้าของนาที่ตาทำเนี่ย
โอ้โหครับผม
เขาใจบุญ
ใจบุญมากเลย
อ้าวหลวงพ่อเยือนไหนวัดเขาตะลาน่ะอันนี้ลงคลิปก็ได้เนี่ยบอกเจ้าของนาเนี่ยยกที่นาให้หลวงพ่อเยือนเนี่ย
อ๋อ ครับอืม
เขามาสร้างปูนศูนย์หน่วยปฏิบัติธรรมเนี่ยต่อไป
โอ้สุดยอดเลยครับ
ตรงนี้แหละ เอออันนี้ลงคลิปก็ไม่ผิด
ครับผมอ่า
บอกเจ้าของนาผมเนี่ยเขาใจดีอ่ะ
ครับ
เขาทำบุญให้พ่อเขาอ่ะ
อืม
เนี่ยพ่อเขาเสีย คนรวยอ่ะ
คือมอบที่ให้สิบห้าไร่
อ้าวมอบที่ให้สิบห้าไร่เลยให้พระสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
อ๋อ ครับผม
เนี่ยเขาจะมาสร้างแล้วนี่เห็นไหมหลักรั้วเขาปักเลยนะ
ครับ
นะที่เขายกของนนน่ะหลัก
อ่า ฝั่งนู้นนะครับผม
อ่าหลักถนน
ไกลๆนะครับ
อืม
อืม
น่ะเขาทำถนนเขาเขายังไม่ทำ
ครับผม
ไอ้ตอนนั้นผมจะปลูกข้าวโพดแล้วเขาบอกว่าอย่าเพิ่งปลูกเขาจะขุดขยายสระอีก
อ๋อ
เออก็เลย
อันนี้คือสะดุดไปนิดนึง
เลยสะดุดไปไม่งั้นปลูกแล้วไถยกล่องแล้วอ่ะ
<laughs> ครับ
ก็เลยหยุดก็เลยนี่ดูสิต้นไม้เขามีแต่สวยๆไว้นี่
ครับผม
คนมีตังค์น่ะ
อืม
ที่เขาเยอะ
มีตังแถมใจบุญด้วย
ใจบุญเนี่ยผมทำนะ แล้วจะให้เขาถ้าหาซื้อมันไม่ขาดไอ้คนขายนะขาด
<laughs>
คนหาซื้อนี่มันได้ดี
ครับผม
ช่วงเนี้ยนะ
ครับ
ไอ้จากสามหมื่นห้ามันเหลือแค่สองหมื่นแปดไปหน่อย
ครับผม
อ้าว
อืม ถูกมาก
อ้าวสู้หน่อยสงกรานต์เนี่ยทนอีกหน่อยหนึ่งฝนลงก็ใจเย็นแหละ <laughs> ทุกคนให้มีความสุขนะ
<laughs> อ่า ขอบคุณครับตาครับ
ได้เล่นน้ำกันสนุกสนุกไป
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับผม